สวัสดีครับ วันนี้ผมช่อง O Energy วันนี้เราจะมาเล่น อีฟุตบอลกันนะครับ เล่นโหมด rank รอดูได้เลยนะครับ กดก่อนครับ ตอนนี้อยู่ rank 8นะครับ ไม่ได้เล่น rank มานาน เกมนี้จะมาเล่น อันนี้คือนักเตะของผมนะครับ มูเซียล่า วินิซิอุส เอ็มบัปเป้ เมสซี่ เดอะบอย ดีแคนไรท์ บูโน่ ฟานได คามาวินก้า วอลเกอร์ แล้วก็โกเบลนะครับ นี่คือตัวสำรองนะครับ ดูตัวสำรองนะครับ มีคิมมิด เลวาน แล้วก็ เจ้าคันเซโลเอ้ยผมพูดผิดนะครับ ไอตัว 98 นี่ที่อยู่บาซ่านะครับ แล้วฟิลิปนะครับ แล้วก็มาฟินยอส เตโอ โรดี้ แฮร์รี่เคน กิสมัน เนมาร์ โรนัลโด มาราโดน่า ซอนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ รอดูได้เลย กดเล่นแล้วนะครับ หาห้องก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ หานาน คลิปนี้เราจะเล่น1เกมนะครับ ได้แล้วนะครับ จะเจอคนโหด หรือคนไม่ค่อย โหดนะครับ ดูตัวของมันนะครับ นี่นะครับ ดูตัวมันนะครับ มีเมสซี่ด้วย อันนี้คือตัวสำรองนะครับ เก่งมากครับตัวมัน กดเล่นกันนะครับ จังหวะนี้รอโหลดนะครับ มาแล้ว
Des tribunes pleines, des fans qui donnent de la voix, une pelouse bichonnée, tout est en place pour que nous vivions un
ทีมมันคือทีมอะไรนะครับเดี๋ยวเราดูก่อน
digne de ce décor magnifique. On ne va pas s'ennuyer. Au passage, j'espère que vous appréciez ce stade.
ทีม อัลนาเซอร์นะครับกับเรียวอัมมาดริดผมคือมาดริดนะครับ ทีมเขาคืออัลนาเซอร์
Ok, donc parti.
จังหวะนี้มันเลี้ยงออกครับ ยังไง เลี้ยงออกไปเฉย มาทีมแล้วนะครับคายวอลเกอร์ เอาแล้วส่งผิดสวยแล้วบูโน่ไปแย่งมาได้
Interception sur la touche, bonne anticipation.
ส่งติดอีกทีแล้ววอลเกอร์ยังไปดักได้ดี ดีแคไร
Rice,
ส่งมา เอาแล้วเกือบหลุดโดนเดอลิกดักไปก่อน
ça c'est une interception parfaite.
จังหวะนี้แมสซี่ ส่งให้จู
Il est bien placé.
ดยังไง จูดเลี้ยงเข้าไปแล้วโดนคามาวิงก้าดักนะครับ
Belle intervention de la défense sur ce coup-là, il y avait danger derrière.
แล้ว ดีคาไล แมสซี่
Oui, mais il prend la mauvaise décision au final.
เอาแล้ วจะหลุดหรือเปล่าไม่ได้เดอลิกคนเดิมคนดี
Dommage.
แล้วยืนนิ่งทำไมครับแล้วแมสซี่ไปแย่งมาจังหวะ นี้
Le bon dribble.
แมสซี่แย่งแล้วส่งมาจังหวะนี้ยังยิงไม่ได้ครับ
Il est arrivé à se mettre en position, mais il n'a pas pu déclencher.
นี่เด อลิก ลูดิเกอร์ จูด แล้วเลี้ยงออก
Et cette touche.
อย่างตึงเลยครับเลี้ยงออก เรามาที่คายวอลเกอร์ทุ่มมาให้บูโน่ แล้วก็ฟานได้คามาวินก้า
Nous voilà en présence, Darren, d'un grand monsieur
เปิด ยาวขึ้นมาที่มูเซล่า
pour les
Défenseur exceptionnel.
เดอะบอยเอาแล้วโดนดักครับ
Fort dans les duels, c'est un vrai
แล้วจะเล่น
gentleman. C'est rare de voir un joueur aussi fair-play.
ทะลุ ช่องแล้วมัน ไม่ได้ครับ เอาแล้วทุ่มมาอย่างดี
Casemiro,
แล้ว วินิซิอุสก็ไป
ça manque de précision, dommage.
ดักได้ครับ ด้วยความเร็วของเขาแล้ว ดีแคไล
Eh ben, dis donc, c'est pas
ส่งให้เอ็มบัปเป้
chaud quand même.
โอ้โหโดนดักสองครับ
Moindre tir.
โดนลุมจังหวะนี้
Le danger est repoussé.
นาทีที่ 19แล้วคามาวินก้าไปดักมาได้เหลือบูโน่
Bruno Fernandes. Peut-être une occasion pour Messi.
แล้วแมสซี่โดนดักอีกแล้วแล้วไปดักมาได้จังหวะ นี้บูโน่
Pas eu le temps de se mettre en position.
ยังไง มาฝั่งเขาแล้วอามาริแล้วแมสซี่ปั่นลูกนี้โดนเซฟครับ
Et le gardien est présent.
Incroyable comme il est allé la chercher. Ça semblait se diriger
และจังหวะนี้ดีแค่ไร
au fond.
ผมอาจจะไม่ค่อยรู้
Il y a du mouvement.
ชื่อนักเตะของทีมมัน นะครับ
C'est joué long.
ทีมคู่ต่อสู้ของเรา
Bonne intervention.
แล้วส่งคืนโกไปก่อนโกเวลยังไง
Kobel.
แล้วเลี้ยงมาเกือบ เดอะบอยส่งให้ดีคาไล
Et maintenant De Bruyne.
ดีคาไลจะเลือกส่งที่ฝั่งซ้ายแล้วมูเซีย
Bonne intervention, ça pouvait créer le danger.
ล่า โดนดักอีกแล้ว ตอน นี้
Il cherchait la profondeur,
มองไม่ได้แล้วคามาวินก้าก็ยังไปแย่งมา
mais c'est intercepté.
เดิน บูโน่ครับ
Je crois qu'il s'est trahi avec le petit regard à son coéquipier là, juste avant la passe.
บอลอยู่ที่ เมสซี่ อยู่ที่คายวอลเกอร์แล้วจับบอลไม่ได้ครับ
Et ça n'arrivera pas, pas assez précis.
เอาแล้วจะหลุดหรือเปล่าแต่ยังมีบูโน่
Faire là, le contre était super bien amorcé.
ช่วย ลงมารับ นะ เอาแล้วเปิดผิดจังหวะนี้เมสซี่ส่งให้
Dommage.
จุดแล้วจุดยิงเลยเกือบเข้าครับ จังหวะนี้ก็เป็นช็อตสำคัญนะครับ ของฝั่งอัลนาเซอร์แล้วยิงไปลูกนี้ไม่คมครับ ไม่คมพอที่จะทำประตูได้ครับจูดเบลลิงแฮม โกเบล เล่นสั้นๆครับเล่นง่ายๆครับอย่าไปเล่นยากครับ ต้นเกมเล่นง่ายๆครับชิวๆแล้วโดนดักจังหวะนี้แล้วก็ไปดักกลับมาได้ไปแก้เกมได้ดีเอาแล้วโดนดักอีกทีแล้วคามาวินก้าก็ไปดักมาได้ ย่างสวยแล้ววินิซิอุสยังไง เดอะบอย มาที่คามาวินก้า
Pas le temps de se lamenter, c'est déjà récupéré.
เอาแล้วโดนดักไปสวยเอา สวยไปดักมาได้แล้วจะฟาวเหรอครับ
Passe en retrait.
แล้วฟานได้ส่งให้วินิซิอุสวินิซิอุสส่งให้ดีแคนไลท์ดีแคนไลท์จะปาดยาวไปให้คีเลียนเอ็มบัปเป้แต่โดนดักไปก่อนแล้วจังหวะนี้มาของอัลนาเซอร์เมสซี่เลี้ยงยังไงแล้วจะยิงแต่ เจอ power shot แต่ว่าโดน ทีมผมแย่งไปก่อนนะครับแล้วจบครึ่งแรก
Pouvoir reprendre leur souffle et nous aussi d'ailleurs.
ยังคง ยิงประตูขึ้นนำไม่ได้ครับ
Sur notre
ยังคงนำอัลนาเซอร์ไม่ได้
choses pourraient, les choses
แล้วมาเปลี่ยนตัวครับดูเลือกไปก่อนเอามาโลน่าลงมาแทนเมสซี่นะครับ
5 prochaines minutes maintenant.
เนย์มาร์ด้วยเนย์มาร์แทน มูเซล่าแล้วเปลี่ยนแค่นี้แหละครับ มาต่อกันที่ครึ่งหลัง เคลียร์แล้วครับเอานาเซอร์ได้เคลียร์ก่อน
45 minutes.
แล้วทำบอลออกอีกแล้วจับบอลไม่มั่นคงต้องไปฝึกมาใหม่ไอ้น้อง แล้วมาที่เนมาแล้วโดนดักอีกแล้วครับ เอาโดนดักบ่อยมากมันสายลับนั่นเนี่ย เอาแล้วคามาวินก้าไปบ่งมาได้บูโน่เฟอร์นันเดส ส่งให้มาลาน่าเสือเตี้ยมาลาน่าแล้ว
La passe est précise.
ไม่ดีพอโดนลูดิเกอร์ดักไปก่อนแล้วมันเลี้ยงยังไงยังไง เอาเลยเอ็มบัปเป้ไปดักแล้วยิงลูกนี้ เรียบร้อยโกล เอ็มบัปเป้ ตบมือแล้วครับ
Quelle erreur et ça coûte cher.
Mbappé a parfaitement profité de ce petit cadeau.
แล้วเคลียร์มาลูกนี้
L'efficacité.
เป็นประตูขึ้นนำไปแล้วของฝั่งมาดริดแล้วเตะได้ดี ตัดฟาวล์
Sauf une surprise de le voir marquer celui-là.
ตัด เกมไปก่อนครับ
Ça fait du bien à son équipe.
แล้ว ยังไงมาที่ริมขวาสุดแล้ว
Corner.
เสียลูก ตั้งเตะจากขอบสนามทางขวานะครับ
Ce sera le premier corner du match.
มาแล้วนะ แล้วบูโน่แล้วโดนโหม่งแต่โกเวลกินกาวมาตอนเช้าครับ
Honnêtement, moi je la voyais dedans.
เอาแล้ววินิซิอุสมองมาเอ็มบัปเป้ มาที่เอ็มบัปเป้เลี้ยงอยู่ริมขวา
Il est passé.
แล้วโล่งแล้วมีโอกาสให้ ส่งแต่ส่งติด
La bonne intervention.
คามาวินก้ามงไปแต่ไม่ดีเท่าไหร่แล้วโดนมันดักไปจังหวะนี้แล้วมันส่งหลุดเลยไหมเมสซี่หลุดเลยไหมแต่ยังมีความมาวิน ก้าแก้เกมครับเสียบอลไปแล้วก็ยังมาดัก
Il préfère jouer avec son gardien.
ได้ครับ
Dites-moi, Darren, votre sentiment sur cette rencontre.
ยังไม่ ค่อยจับบอลไม่ค่อยดีแ
J'espère tenir cette courte avance jusqu'au bout.
ล้วเดอะบอยโดนแย่งอีกแล้ว
Bernardi qui récupère ce ballon.
จังหวะบุกครั้งนี้ กองหลังมีไม่เยอะมันมากัน4คน
Valverde. Il centre.
ผมก็4 คนแล้วเปิดมาเข้าหน้าต่างครับเปิดไม่ดีสักเท่า ไหร่
Et à ce stade du match, il n'y a plus à hésiter, si?
ส่งที่ฟานได้
C'est vrai, Grégoire.
โกเบลส่งมาฟานได้ ฟานได้ส่งผิด ส่งไม่ดีเลยครับกอง
Et ça n'arrivera pas, pas assez précis.
หลัง
Messi reçoit le ballon.
คามันก้าไป ดักมาได้แต่ล้มและเสียเปิด มุมจากริมขวาสุดนะครับ
Oui, corner.
เหลือ เพียง 21 นาที
Corner, ce sera leur deuxième aujourd'hui. Alors qu'en face, ils n'en ont pas eu un seul.
ไม่รวมทด เวลาเกมก็ จะจบนะครับถ้ายังไม่รวมทดเวลา
Un peu d'écho à défense.
แล้วมันตีลังกาไปไหนอ่ะ ออก ไปนะ ครับ
Ils obtiennent la touche.
เหลือ 20 นาทีแล้วครับ ไม่รวมทดเวลา แล้วทุ่มลูกนี้แล้วดีแค่
Très bonne lecture sur cette touche, c'est récupéré.
ไรไปดักได้ดีแต่ก็ ยังส่งผิดนะครับ
Non, ça manque d'application.
แล้วส่งมั่วๆเล่นหน้าเบื่อ
Van Dijk, il joue sur sa gauche.
แล้วฟานได้ เคลียร์ออกมา เอาแล้วติด
S'échappe le long des lignes.
แล้วจังหวะนี้ทุก วินาทีมี
Il y a peut-être un coup à jouer.
ค่าของเอานาเซอร์ เปิดมาริม
Un bon centre dans la surface.
ซ้าย แต่ ก็ยังหม่งไม่ดีเสียเปิดมุมอีก
Et c'est un corner.
ครั้งที่3ของเกมนี้นะครับ
Petite précision, ce sera leur troisième corner,
เปิดมา ลูกนี้เปิดเล่น
alors que leurs adversaires n'en ont eu aucun pour l'instant.
สูตรเล่นเลียดเสร็จเดอะบอยแล้ววินิซิอุสพักอกมา มา ราโดน่าไปแล้ว
L'horloge tourne et la frustration risque de monter.
มาราโดน่าไปแล้ว go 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 มาราโดน่าเล่นท่ากระชากมาลูกนี้ยิงปาดด้วยขวาแล้วติดเอ็มบัปเป้เกือบเข้าลูดิเกอร์ถึงกับงงว่าผมเคลียร์ออกจากเส้นประตูได้อย่างไงอ่ะครับ จบสกอร์ไม่คมสักเท่าไหร่ของทีมมาดริด แล้วได้ลูกทุ่มลูกนี้เดี๋ยวบอยจะทุ่มไปให้ใคร ทุ่มติดอีกแล้ว
Toujours 1-0 alors que ça pour cela dans la
แล้วมันจะเลี้ยงออกนั่น สูตรเดิมเลี้ยงออกนะครับ มันเลี้ยงออกเหลือ9 นาทีไม่รวมทดเวลาดีแคนไร ทุ่มให้คามาวินก้าง่ายๆครับ
Quelle passe terrible!
เอาแล้วเสียบอล
C'est joué long, attention,
แบบนี้เสียบอล แบบนี้หลุดเลย
il est passé.
หลุดเลย แล้วฟาน ได้ยังเคลียร์ได้อยู่
La défense est très solide. C'est dégagé très loin.
อ้าวแล้วเสียบอลอีกแล้วแล้วคามาวินก้าบุกครั้งนี้
Il y a de l'espace, il faut en profiter.
โอ้โหมาราโดน่าโดนดักมันเร็วครับ
Ils s'en sortent.
แล้วเปิดมาจังหวะนี้วอลเกอร์ไปดักมาได้
Et c'est récupéré.
คามาวินก้า สวยยังทันเอาแล้วจังหวะนี้เสียบอลครั้งนี้ให้โกเบลออกมาลูกสี ยังคงออกมาไวครับ
Resté sur ses appuis,
ไวจริงๆ
l'attaquant qui a trop
อ้าวแล้วส่งผิดดักไหม ดักครับไปดักมาแล้วแล้วโดนมันดักอีกมันสายตั้งรับครับ
La passe
อ้าวแล้วฟานไดเตะขาหัก เขามาวินกาเคลียร์เคลียร์แล้วเคลียร์มาเลียดๆแต่ได้ด้วยเอ้า แล้วไปติดขัดที่
Bien joué dans l'espace. Oh la tête.
อุ้ย เกือบโดนยิงแล้วเป่าจบ จบ เกม นี้แล้ว ชนะ 1-0 ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามให้ถึง 100 คนด้วยนะครับ
Pas été facile pour eux
โอลา
en deuxième
บ๊ายบาย โอลา
Maintenant, merci Darren d'avoir vécu ce match.